แต่งตัวเรียบร้อยนิดนึงค่ะ เพราะว่าเช้านี้เนี่ยนะคะ เรากำลังจะได้เข้าพบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งปลายปี สองพันยี่สิบ แบบนี้ เราก็เชื่อว่าประสบการณ์การเดินทางท่องเที่ยวของชั้นชอบเที่ยวที่มีกว่า สี่ร้อย destination เนี่ย น่าจะสร้างประโยชน์ให้กับจังหวัดภูเก็ตได้บ้าง อืม ต้องมีอะไรดีๆแน่ๆ ราคาแต่ละถ้วยเนี่ยไม่แพงนะคะ ก็มีแบบว่า สิบสอง สิบห้า ยี่สิบ แต่ละสีแต่ละถ้วยก็ราคาไม่เหมือนกัน แล้วก็มีแบบว่ากินมังก็ได้ กิน กินมังนะ มันก็จะมีเป็น เป็นผักได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ส่วนแต่ติ่มซำก็รู้อยู่แล้วล่ะ ส่วนใหญ่ก็จะหมูจะกุ้งจะปูอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวส้มต้องรีบกินแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวไปประชุมไม่ทัน รสชาติดี ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ไม่มันมาก คือสำหรับมื้อเช้าเราว่าเราโอเค โอเคมาก จากสิบให้เก้าอันนี้นะ ชั้นชอบเที่ยวเคยมาที่ hanuman world ทีนึงแล้วนะคะ เมื่อสักสามปีที่แล้วอะค่ะ ก็เล่นครบทุกอย่างเลย สนุกมากค่ะ เดี๋ยวไปชมภาพกัน จบไปหนึ่งด่านซูเปอร์แมนค่ะ ไปแล้ว ภาพนี้เนี่ยเมื่อเช้าเราก็เพิ่งออกจากการประชุมนะคะกับรองผู้ว่าราชการประจำจังหวัดภูเก็ตเนาะว่าตอนนี้ภูเก็ตเป็นยังไงบ้างมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแล้วก็ อยากจะเชิญชวนดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ได้เข้ามาเที่ยวมาเยี่ยมจังหวัดภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยตอนนี้เนี่ยภูเก็ตเขาก็ได้ปรับราคาซึ่งเป็นราคาที่นักท่องเที่ยวชาวไทยสามารถจับต้องได้อีกด้วยอืมไม่ใช่ว่าไม่แคร์พี่น้องชาวไทยนะส่วนตอนนี้นะคะ hanuman world เนี่ยก็ ยัง stun อยู่ค่ะมองแล้วยัง stun อยู่ คือเตรียมเมนูใหญ่มากเอามา เอามาให้โชว์กันขนาดนี้นะคะเราก็ต้องชิมสิคะจะรออะไรเนาะ หมูอาณาจักร อาณาจักรหมู ก็จะมีพริกแอบอยู่ในนี้ด้วยนะ งั้นขออนุญาตคลุกพริกเลยนะคะ ชิม หมูอาณาจักร โอ๊ย มีนี่ด้วย มีพริกและกระเทียม นี่ กระเทียมสดนะคะ รสชาติเป็นไงบ้าง ดีดี อันเนี้ยมันเหมือน เหมือนหมู เนื้อหมูที่ตุ๋นแบบว่าดีๆเลยอะค่ะ แต่จะตุ๋นหรืออบเนี่ย เดี๋ยวรอเชฟเขามาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะ เพราะว่า คือเนื้อมันนุ่มมาก แล้วก็น้ำที่ปรุงเนี่ยก็จะแบบว่าเค็มๆ หวานๆ กำลังดี ไม่หวาน ไม่หวานแหลมอะ เออ แล้วไม่ได้เค็มปี๊ดอะ แล้วที่เลิศมากก็คือเจ้าพริกกับกระเทียมเมื่อกี้แหละที่ ที่ใส่เข้ามา คือถ้าเราไม่เห็นนะ ไม่เห็นว่าพริกกระเทียมใส่เข้ามานะ เราก็คงจะไม่คลุกมัน พอเราคลุกมันแล้วแบบว่ารสชาติความสดของพริกและกระเทียมอะ มันทำให้รสชาติดีมากๆ คือมันจะไปตัดความ มันจะไปตัดความ ความมันนี่อันนี้เห็นกันอยู่แล้วนะคะ ว่ามันย่องเลย แต่ว่าเป็นมันที่แบบว่าอร่อยนะคะ แล้วรสชาติพริกกับกระเทียมสดอ่ะ มันจะไปตัดช่วยในเรื่องของความเปรี้ยวและความหวาน ซึ่งมันกำลังพอดี มันคำนี้แหละ ไอ้คำว่าพอดีเนี่ยแหละที่มันเลิศมาก อ่ะ เดี๋ยวอันต่อไปนะคะ
ค่ะ อันนี้เราเรียกว่าตำวานรนะคะซึ่งใช่ค่ะ
อันนี้ ตำวานอน
ส่วนผสมของเรา
มันมีเนื้อลิงอยู่ในนี้เหรอคะ
อาไม่มีค่ะ เพราะว่ามันเป็นชื่อ ชื่อเรียกให้ อ่า เข้ากับร้านอาหาร Three Monkey อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
มันใส่อะไรมั่งในนี้เอ่ย
อ่าด้านในจะเป็นอา
หยวกกล้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะเป็นปลีกล้วยค่ะ แล้วก
อ๋อ ปลีก็ล้วย
อ่า เนื้อมะละกอ อ่า มะละกอ ใช่ค่ะ มะละกอสับ
ปลีกล้วยและเนื้อมะละกอ เดี๋ยวพี่ยังหาเนื้อมะละกออยู่
ใช่ค่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
อา เป็นเส้น ๆ น่ะค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ย ตั้งแต่เราเที่ยวมาเดินทางมา เราไม่เคยเห็นใครเอาปลีกล้วยมาทำมะละกอเลยนะ ยังไม่เคยเจอนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องเคียงพวกเครื่องเคียงที่ เอิ่ม อยู่ในขนมจีนบ้างอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยเนาะเนาะเนาะ
อาใช่ใช่ค่ะใช่
แต่มาเอามาทำเป็นส้มตำเนี่ยเรายังไม่เคย อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยแบบให้สิบเต็มสิบอ่ะ ไก่ชูชกให้สิบเต็มสิบนะ หมูจักรพรรดิให้สิบเต็มสิบนะ ส้มตำวานอนให้สิบเต็มสิบเหมือนกันค่ะ อร่อยจริง แล้วมันลงตัว คือมันมีความพอดีของ ของทุกอย่าง ทั้งเผ็ด ทั้งเปรี้ยว ทั้งหวาน พี่ดีใจนะที่ได้มากินวันนี้
ค่ะ <chuckles>
อื ม คืออาหารภูเก็ตเนี่ยอร่อยหลายอย่างนะคะ ในหลายๆที่เลยทีเดียว แล้วก็มีที่ที่มีประสบการณ์ยาวนานแล้วเนี่ย มันก็จะสูตรมันก็จะลงตัวด้วย ปลีกล้วยเองก็ไม่น่าเชื่อแต่ว่าน้ำส้มตำเนี่ยมันเข้าไปแทรกอยู่ในคือปลีกล้วยคุณนึกออกเปล่ามันก็จะมีแบบรูๆร่องๆเหมือนเซลล์เขาอะแล้วน้ำมันจะเข้าไป แล้วมันก็จะแบบว่าเข้าเนื้อเข้าเนื้อได้พูดเอาว่าไปนะก็คือเข้าเนื้อได้ดีกว่ามะละกอด้วยซ้ำแต่มะละกอเนี่ยถ้าเราไม่ตำมันก็จะไม่เข้าใช่ไหมคะปลีกล้วยมันเข้าไปเลยแล้วมันพอมันอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันแบบ ดูดีเลิศประเสริฐศรี
ขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่าต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อ่ะ ข้าวมาหนึ่งคำ ซุปหนึ่งคำ ในนี้ก็จะมีสตอด้วยมีสตอ่มีกุ้ง
อืม ใช ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็
มีผักเหนียงค่ะ
ผักเหนียงอ่า
ใช่ค่ะ
เห็ดนะคะ แล้วก็เอาน้ำพริกโปะหน้าไปนิดนึงก็แล้วกันนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อืม ดีดีดี
ค่ะ <chuckles>
ดีมากค่ะ ดีมากจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles>
อื้อฮือชิมไปสามคำสี่คำทุกอย่างเลิศหมด อืม แล้วก็อยากจะกินต่อแบบ เต็มที่เต็มที่นะคะแต่ว่าตากล้องจะทนไม่ไหวแล้ว ตากล้องจะตายอยู่แล้วตอนนี้นะคะเพราะว่าทุกอย่างดูดีมาก แล้วเจ๊กินไม่เสร็จสักทีเนี่ยทุกคนก็จะไม่ได้กินนะคะก็เอาเป็นว่าสำหรับที่ hanuman world นะคะแล้วก็ร้านอาหาร Monkey Tree ดูจากอาการแล้วพร้อมรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะรสชาติดีเลิศประเสริฐศรี รักษาความดีงามต่อไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ